นั่งรถไฟไปอยุธยากัน รถไฟเริ่มที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์แต่คือบ้านเราอยู่ใกล้หัวลำโพงไง แต่เขาก็มี shuttle bus คอยรับส่งนะ อันนาไปวันที่หนึ่งมกรารถยังโล่งสิบนาทีถึงเลย ตอนแรกว่าจะไปรถไฟเที่ยวแปดโมง
ไปอยุธยาค่ะ
แต่รอบเจ็ดโมงเนี่ยมา
คนเดียวค่ะ
late พี่เขาเลยจัดให้
เดี๋ยวไปรอบเจ็ดโมงครึ่งนะ โอเค เดี๋ยวรีบเดินเลยนะ เกตบีเขาประกาศแล้วขบวนหนึ่งสามห้านะคะ ด้านใน
ขอบคุณค่ะ ไปไปอยู่นู่นเลย โอเคไปทุกคน เฮ้ย มาแล้ว มีคนเต็มเลย
บนรถไฟคือชิลมาก ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ ถึงอยุธยาแล้วจ้า มาถึงเช่าจักรยานก่อนเลย พาขึ้นเรือข้ามน้ำด้วยความยากลำบาก สรุปฝั่งตรงข้ามก็มีให้เช่าจ้า ข้ามมาเราก็ไม่รอช้า ปั่นไปที่ตลาดหัวรอ ถึงประมาณเก้าโมง ไปเต้าหู้ทอดป้ายุพิน นู่นก็หมด นั่นก็ต้องรอ
คนเยอะมาก ต้องรออีกนานด้วย เขาจะมีเต้าหู้กับกระทง กระทง กระทง ลองหาอะไรที่เป็นกระทงกระทง มีเผือกกับถั่วใช่ไหมคะ งั้นเอาเผือกสองอันได้ไหมคะ โอเค งั้นสามอันก็ได้ค่ะ
แต่สรุปได้มาแค่เผือกทอดอย่างเดียว เขาเริ่มต้นขายที่สามก้อนนะ เหมือนจะโดนเหวี่ยงๆมานิดหน่อยด้วย แล้วก็ปั่นจักรยานย้อนกลับไปหมูสะเต๊ะเฮียแกละ คราวนี้โดนพูดไม่ค่อยดีใส่จริง แอบเห็นมีป้ายบอกไว้ด้วยนะว่า ถ้าคนขายพูดไม่ดีให้ติดต่อร้าน สงสัยจะบ่อย แต่ร้านเนี้ยเขาได้มิชลินมาสองปีด้วยนะ หลังจากโดนกระทบกระเทือนทางจิตใจมาสองร้านติด เลยจะไปหาที่สงบสงบนั่งทานที่สวนสาบึงพระราม มาถึงจะสภาพเนี้ยช็อก คือในแมปมันใหญ่มากอะแต่พอลองออกมาปั่นไปเรื่อยๆก็ อ๋อ อยู่ตรงนี้ นั่งทานกับลูกเจ้าถิ่นไปเพลินๆ
สวัสดี ขอนั่งด้วยนะ โอเคเราได้ที่นั่งแล้ว อุ้ย ตกใจหมด
ร้านเผือกทอดน้ำจิ้มเนี่ย the best เลย
แต่ว่าน้ำจิ้มอร่อย
ส่วนหมูสะเต๊ะไม่รู้สิเฉยๆอะอาจจะเพราะฝังใจกับที่ร้านมาด้วยมั้ง เติมกำลังเรียบร้อยก็ไปต่อที่จุดเช็คอินสะพานป่าดินสอ สะพานที่ใช้ในราชวงศ์บ้านภูหลวงเลย ข้างๆมีพระปรางที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์กับพระอุโบสถที่ใหญ่มาก
เป็นเจดีย์ทรงพระปราง
ดูดิอันนาหรือตัวนิดเดียวเอง ไปคนเดียวก็แอบกลัวอยู่เหมือนกัน ซึ่งทั้งหมดเนี้ยจะตั้งอยู่ในราชภัฏพระนครศรีอยุธยา แล้วก็จะไปต่อกันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา ไม่ได้เข้าไปนะ เพราะว่าเขาปิดวันจันทร์ แต่ถ้าใครไปวันอื่นก็อยากให้ลองแวะเข้าไปนะ พี่พนักงานพูดดีมาก อยากแนะนำให้คนไปเที่ยวเยอะๆเลยอะแต่เราก็ไม่ย่อท้อปั่นจักรยานอ้อมโลกกลับไปพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจันทร์เกษม เขาบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะตรงเนี้ยเป็นวังหน้า ใครจะเชื่อว่าเราจะสามารถเห็นของโบราณได้ใกล้ขนาดนี้เลยอ่ะ ของทุกอย่างมาจากสมัยนู้นหมดเลย เห็นรอยแตกความอะไรอย่างชัดเจนตื่นเต้นมาก
ดูดิ โอ้ เราสามารถเห็นได้ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ
ขณะนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา ได้เวลาของข้าวเที่ยง อันนาปั่นจักรยานมาที่ร้านข้าวห่อใบตองนะคะ เมนูตามนี้ ส่วนของอันนาคือข้าวผัดโบราณ อร่อยมาก ไม่ได้อยู่ใน recommend นะ แต่อันนาแนะนำ แล้วก็ปั่นจักรยานข้ามน้ำกลับมาสถานีรถไฟ เพราะว่าข้างนอกแดดแรงมาก ไม่สู้แล้ว รถไฟรอบสามโมงครึ่ง แต่ก็ late ไปอีกครึ่งชั่วโมง คนเยอะมากแบบมากๆเลยอะขึ้นมาแนะนำให้เดินเดินเข้าไปข้างในก่อนนะ กลับมากรุงเทพขึ้น shuttle bus เกือบจะได้ลงแล้วเพราะรถเหมือนจะมีปัญหา แต่ก็ผ่านมาได้ ถึงหัวลำโพงเดินกลับบ้านจบทริปเย่
ถึงแล้วจ้าหัวลำโพง
ปลอตรงเส้นคลองผดุงเขามีจักรยานให้ปั่นด้วย ใช้ยังไงอะใครบอกหน่อย อยากใช้มาก คือเขามี station ลงหน้าบ้านพอดีช่วยบอกปูนหน่อยครับ
เสร็จแล้วก็ข้ามฝั่งเข้าบ้านได้เลย เข้าบ้านแล้วบ๊ายบาย